จบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองรีมินีประเทศอิตาลี ซึ่งบรรยากาศหลังเกมแมตช์สุดท้ายที่ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายแพ้เจ้าภาพอิตาลี หนึ่งต่อสาม เซต บรรดาหกเซียนนักตบไทย อย่างวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ นุสราต้อมคำ อัมพรย่าผา มลิกากันทอง ออนอุมาสิทธิรักษ์ และปลื้มจิตถินขาว ถึงกับหลั่งน้ำตา หลังจากได้ลงเล่นร่วมกันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างเนชั่นลีกเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับทั้ง หก คนถือเป็นนักตบชุดที่สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการวอลเลย์บอลไทยมากที่สุด ทั้งการคว้าแชมป์เอเชีย สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งคว้าเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ที่อินโดนีเซีย และสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยมากว่า ยี่สิบ ปี วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ พี่ใหญ่ทีมตบสาวไทย กล่าวหลังจบศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกว่า สำหรับน้องๆทีมชาติไทยทุกคนมีฝีมือดีอยู่แล้ว อยากให้นำประสบการณ์ที่ส่งต่อไปให้ นำไปสร้างทีมชาติที่ดีต่อไป
จริงๆกิ๊บเชื่อมั่นว่าเด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆเก่งทุกคนแล้วก็มีฝีมือแต่ว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเรามีอยู่และอยากที่จะส่งต่อให้น้องๆก็คืออยากให้เขาสร้างความเป็นทีมขึ้นมาเหมือนกับชุดพวกเราก็คือเมื่อไหร่ที่เขาสามารถสร้างความเป็นทีมขึ้นมาได้เนี่ย อย่างตัวอย่างอย่างแบบเนี้ย เราไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันแต่ถ้าคุณเป็นทีม เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะสู้ไปด้วยกันเนี่ยความเป็นทีมจะช่วยให้ทุกคน เอาชนะได้
ขณะที่นางสุภาพรทองลิ่ม วัย ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ติดตามเชียร์ทีมลูกยางไทยมายาวนาน กล่าวว่า รู้สึกเสียดายที่ทั้ง หก คนจะอำลาทีมชาติ และอยากให้เล่นต่อไปอีก
นักวอลเลย์หกเซียนได้ติดตามมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ตั้งแต่ยังไม่ยังไม่เก่งยังไม่แข่งได้ไปแข่งต่างประเทศติดตามเกือบทุกนัดเลย เพราะว่าไม่หวั่นไหวไม่ไม่ไม่ย่อท้อ ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้รู้สึกก็รู้สึกเสียดาย อยากให้เล่นต่อต่ออีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยเสียดายความสามารถ
ส่วนแพน แฟนลูกยางไทยรุ่นใหม่กล่าวว่า รู้สึกใจหายที่ทั้ง หก คนจะเลิกเล่นไป เพราะติดตามเชียร์มานาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ ก็ติดตามวอลเลย์มานานค่ะ ตั้งแต่รุ่นโค้ชออสนะคะ เพราะว่าชอบเป็นคนชอบดูวอลเลย์ แล้วก็ถ้าให้พูดถึงพี่ๆหกเซียนที่จะอำลาวอลเลย์ก็รู้สึกใจหายนิดนึงค่ะ เพราะว่าติดตามพี่เขามานานค่ะ ที่จริงก็ยังอยากให้เล่นอยู่ต่อนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาเล่นเก่งเงี้ยค่ะ จะได้ไปแข่งวอลเลย์ร่วมกับประเทศอื่นได้อย่างแบบสูสีอะไรเงี้ยค่ะ
ทั้งนี้ หก เซียนสาวไทย ถูกเรียกให้กลับเข้ามาช่วยทีมชาติเป็นชุดเฉพาะกิจในศึกเนชั่นลีก หลังจากทีมนักตบสายเลือดใหม่ เจอกับปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า จนไม่สามารถไปแข่งขันได้ ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ถือเป็นการเสียสละเพื่อชาติอีกครั้งของ หก เซียนนักตบไทย เนื่องจากทั้ง หก คนได้พักจากการเล่นทีมชาติแล้ว อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าการเดินทางไปครั้งนี้ ร่างกายของพวกเธอจะไม่พร้อมนัก แต่จิตใจพร้อมสู้เพื่อชาติอย่างเต็มที่ สมกับที่เสียสละทุ่มเทเพื่อชาติตลอดมา นอกจากนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ให้เกียรตินักตบไทยทั้ง หก คน ด้วยการทำคลิปเชิดชู พร้อมข้อความบรรยายว่า วันนี้คงเป็นวันที่ไม่ง่ายเลย ที่เราจะได้เห็น หก เซียนลงสนามพร้อมกันเป็นวันสุดท้าย นักกีฬาทั้ง หก คนอยากจะกล่าวขอบคุณแฟนๆของพวกเขาจากทั่วทุกมุมโลก จากนี้ไปเชื่อว่าตำนานนักตบ หก เซียนของไทย จะเป็นที่จดจำของแฟนลูกยางไทย และวงการลูกยางโลกต่อไปอีกแสนนาน พิจิตร กาญจนกุล รายงาน